สาธุสวัสดีกับวันนี้ที่ฮวงจุ้ยจังหวัดอยุธยา และตอนนี้ก็ได้เสร็จงานฮวงจุ้ยเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะลงเรือ เพื่อไปขอพรทั้งหมดสามวัดมีวัดพุทธไทยสวรรค์วัดพิชัยสงคราม และวัดชัยวัฒนาราม นี่วันนี้ก็คือว่าได้ ได้มาขอพรแทนญาติโยม ก็วันนี้ตั้งใจเลยว่า ไหนๆเราก็ มาจังหวัดที่เป็นวัดที่มีวัดเก่าแก่มากมาย สมัยกรุงศรีอยุธยาเยอะแยะสมัยพระเจ้าตากนี่ตีทุบหม้อข้าวหม้อแกงนะที่ไปรบ นะที่อะไรนะไปจันทบุรีอ่าไปชุมนุมเจ้าตากใช่ไหมเนี่ยนะ
ใช่
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ อ่าเขาเรียกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็นัดเรือเอาไว้ก็กำลังจะลงเรือเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการที่เราไปอ่าทั้งสามวัดแล้วจะบอกเลยว่าวันนี้นะมีเดี๋ยวไปหาของดีของรางวัลให้แก่ญาติโยมที่โชคดีด้วยนะครับทั้งหมดห้าท่าน
ไป
ลงเรือ ขณะนี้เรากำลังจะลงโป๊ะ เรือมาแล้วจะพาทุกคนไป ไหว้พระกัน สามวัด มาแล้วเรือของเราลำนี้นะ เรือของเวนิสไม่ใช่อิตาลีนะอ่าอยู่ในเมืองไทยแต่ที่อยุธยา ท่าเรือเวนิส ของกำนันตู่
<laughs>
ขณะนี้วัดแรกที่เราถึงคือวัดพุทธไทยสวรรค์เป็นพระอารามหลวงตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกนะอำเภอสำเภาล่ม จังหวัด อยุธยานี่เขาเรียกว่าเป็นวัดพระรามหลวงนะตำนานเขาบอกสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทองแม่ทรงสร้างขึ้นในบริเวณซึ่งเป็นที่ตั้งพระพา เมื่อประทับ อพยพมาตั้งก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ในตำราพงศาวดารเขาบอกว่าตำบลเวียงเหล็กนี่เห็นไหมถ้าใครเคยดูหนังนะโบราณนะจะเจอเลย นะพศหนึ่งแปดเก้าหกจึงโปรดให้ทราบวันนี้ขึ้นเป็นราชอนุสรณ์ ซึ่งพระองค์เสด็จตั้งมั่นอยู่แต่เดิม โอ้ ตามนั้นเลยได้ถูกข้าศึกทำลายเหมือนวัดอื่นแต่วัดนี้ยังมีโบราณสถานไว้ให้ชมอีกมากมายเราไปชมกัน จ้ะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อืม นี่ไงพระเจ้าอู่ทอง อือหือ พระเอกาทศรส พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นี่ไปเราไปเดินดูสีขาวๆกันเถอะ ไปทางนี้ ที่เขาถ่ายหนังไง อืม นี่ไงที่เขาถ่ายหนังไง ที่อะไรอะที่ ตอนท้ายมันถูกยิงตายหน้าปกหน้าปก เนี่ยจำได้ว่าที่ถ่ายหน้าปกที่ตอนหลัง เอ่อเนี่ยถูกยิงตายตรงเนี้ย ใช่ป่ะ
ใช่
เออ อุ้ยสวย
นี่ไง เนี่ย
เฟบาย ครับพระเอกขึ้นไปข้างบนแล้ว หูเขา อันนี้พระเอไปอยู่ข้างบนแล้วจ้า ไปเราจะไปเดินรอบกันก็อธิษฐานขอให้โยมนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องโฉนดที่ดิน เรื่องความทุกข์ต่างๆจงสำเร็จและจงปลดทุกข์นั้นให้เรียบร้อยแล้วก็วันนี้เราอยู่ที่รอบพระปรางแล้วก็คิดว่าการเดินอธิษฐานเนี่ยก็จะทำให้โยมสำเร็จได้อย่างที่ต้องการ พระเอกขอพรให้โยมด้วย ใครปรารถนาสิ่งใดให้โยมสำเร็จโยมที่วัดลานนาเราเนี่ย เออ บอกแล้วว่า ลูกก็บอก อืม สำเร็จสำเร็จ สำเร็จทุกคนเลยโฉนดก็สำเร็จ ความทุกข์ก็จงสำเร็จ ให้สำเร็จทุกคน จะได้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยทันที นะ เอาตากล้องนี่ก็ถืออย่างเดียวอธิษฐานป่ะเนี่ย สาธุจ้ะ สาธุขณะนี้อยู่ที่วัดที่สองแล้วคือวัดชัยวัฒนาราม เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองที่ใครดูนะจะรู้เลยนะสมัยหนังโบราณ เมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนี่ตั้งอยู่นี่พระราชมารดาได้สิ้นพระชนม์ไปก่อนที่พระเจ้าปราสาททองได้เสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ เมื่อพระองค์ได้เสวยราชสมบัติจึงได้สร้างวัดนี้ขึ้นมาเพื่ออุทิศให้แก่พระราชมารดาของพระองค์นั่นเองและอีกประการวัดถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ชัยชนะเหนือเขมรด้วยกุนขแมร์แกแพ้แล้ว นี่คือวัดชัยวัฒนารามจ้า อันนี้ถ่ายให้หน่อยสิ โอ้โหหลวงพ่อหลวงพ่อไปนู่นแล้ว มีไวกว่านี้อีกไหมเนี่ยการเดิน โอ้โห อันนี้อยู่ที่วัดชัยวัฒนารามต้องบอกเลยว่ามีความสวยงามและคลาสสิก คือโบราณจริงๆบอกเลยว่าโบราณจริงๆ ต้องมาให้ได้นะเนี่ยโยม กับทริปล่องเรือสามวัดของเรา พระรู้แล้วพระอยากทำทริปล่องเรือดีกว่าไหม อุ้ย สถาปัตยกรรมเก่าแก่มาก ขณะนี้เราอยู่ที่ วัดชัยวัฒนารามที่กำลังเขาเขาทำทำละครเรื่องอ่าพรหมลิขิตขณะนี้คนที่ถ่ายอยู่คือพี่หมื่นพี่หมื่นแล้วก็อเจ้านั่งอยู่ข้างๆหมื่นล้าน
หมื่นล้าน
สวยมากเลยเป็นวัดที่สมัยนั้นพระเจ้าปราสาททองนั้นสร้างไว้ให้แม่นะสร้างไว้ให้แม่ก็เมื่อกี้ก็คลิปหน้าก็คลิปก่อนหน้าก็บอกไปแล้วนะประวัติต่างๆก็ใครมาอยุธยานี่ต้องมาที่อ้าวเฮ้ย ท่าเรือเวนิสของกำนันตู เฟซบุ๊ก มีเราก็ไปเจอมาจาก เฟซบุ๊ก นี่แหละนะก็ติดต่อได้นะญาติโยมทุกคนก็ มาถึงอยุธยาแล้วถ้าไม่นั่งเรือคือแปลว่ามาไม่ถึงนะไหนๆก็ต้องมานะสามวัดเก้าวัดก็เลือกเอา นะถ้าถ้ามีกำลังไม่เมื่อยก้นไม่เมื่อยอะไรก็นั่งไปเลยเก้าวัดก็ใช้เวลาสามร้อยยี่สิบนาที ทั้งใช่ไหม
ถ้าเก้าวัดก็อยู่ในหกชั่วโมง
หกหกชั่วโมง อ่ะก็ตามก็ครึ่งวันก็คือโยมนั่งกันเองเถอะนะเออเอาเราเอาแค่นี้พอนะสาธุจ้ะ ตอนนี้เรา เปลี่ยนโปรแกรมมาที่วัดเชิงท่าเพราะว่ามีประวัติความเป็นมา วัด เชิงท่าหรือวัดโกสาวาสหรือวัดคอยท่านะชื่อเยอะมากเลยเขาบอกว่า ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าใครเป็นคนสร้างเศรษฐีผู้หนึ่งสร้างเรือนหอให้แก่บุตรสาวที่ตามหาคนรักและไม่ย้อนกลับมานี่แต่มันมีประวัติอย่างนี้สมเด็จพระนารายณ์มหาราชไงนะสมัยนั้นเลยนะเมื่อครั้งโกษาธิบดีโกษาปานไงน้องชายโกษาเหล็กไงเป็นราชทูตกลับจากฝรั่งเศสได้ปฏิสังขรณ์วัดนี้จึงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดโกษาวาสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมโกศก็คือวัดนี้ก็คือสมเด็จไอโกษาปานนะโกษาปานเป็นคนบูรณะวัดนี้ขึ้นมาในหนังเรื่อง พรหมลิขิตนั่นเองจ้ะ อ๋อหลวงพ่ออยู่วัดนี้นะครับเนี่ย อ๋อ อ๋อ
มาเอาพลังกันแล้ว
<laughs> ฝนตกแล้ว ต้องบอกเลยว่ามีความเก่าแก่ ที่นี่มีความเก่าแก่มาก
เก่าแก่ได้ไงดู ดูโบสถ์เก่า
อืม เสมาต้องบูรณะอยู่แล้ว เสมาไม่ได้หรอกเพราะว่ามันก็มีความชำรุด มันไม่ใช่มันไม่ใช่สาระสำคัญเรื่องเสมามันอยู่ที่ลูกนิมิตที่อยู่ข้างใต้ต่างหาก เป็นความรู้ไป การก่อสร้างแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับจากเราก่อสร้างมานานเป็นระดับวิศวะ
อันนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไร
ในการเชื่อม
ใช่
ใช้ปูนไหม
น่าไม่ใช่
ดิน
เป็นดินเป็นดิน ดิน ดินทราย
โอ้โหดีดีไม่แพนกล้องไปทางนั้น
มาย่ำย่ำย่ำ
สมัยก่อนนะเขาเจ้าดินมาย่ำ
ใช่ครับ เอาดินมาย่ำย่ำย่ำมันจะเป็นดินออกขาวๆเหมือนดินผสมทราย
อ๋อ
ก็จะมาย่ำย่ำย่ำให้มันเหนียว
เนี่ยนะการก่อสร้างแบบนี้นะ มันก็เลย มีความคงทนถาวรแต่อิฐมอญนี่ค่ะถาวรมากอ้าวแล้วอิฐมอญโบราณกับปัจจุบันเหมือนกันไหม ดูจากเนื้อแล้ว สู้ไม่ได้
อันนี้เป็นหินตัด
ปัจจุบันสู้ไม่ได้นะ อันนี้หินตัดเหรอ
ใช่เขา เขาจะพอพอมันทุบปุ๊บมันจะแตกออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย
อ๋อแล้วเขาก็มาให้มันเป็นสี่เหลี่ยมๆอีกทีเขาก็เอาที่เลื่อยสมัยโบราณมีไหม
แต่ตอนที่ก่อนไม่เรียบนี้นะ
อ๋อ
อาจารย์มันจะเป็นโผล่โผล่แล้วเขาจะมาแบบคล้ายๆกับสวิงขวานถาก
อ๋อ
ถากให้มันเสมอ
เอาละครับได้ความรู้จากช่างมืออาชีพของเรานั่นเองคือพระเอนะครับจากวัดลนา ใช่ คุก คุกจริงปะเนี่ยบ้าคุกอะไรจะมาอยู่ใต้ใต้สุดแล้วกัน อันนี้สร้างนี่แหละสมัยพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้างใน นี่นี่นี่เรามองไปเข้าได้ จริง โอ้ ดูสิ โอ้โหเนม สุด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 ๆอันนี้สุดสุด โอ้โหสุดสุด โอ้นี่ถ้าไม่เข้ามาเสียดายเลยนะ
เนี่ยอันนี้โบราณแท้เลย
โอ้โห
ทำทำ
เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ใช่เนี่ยเนี่ยที่เทศเนี่ย
ธรรมาสธรรมาสนั่นนะ
เนี่ยของโบราณ
ธรรมาสเก๊กไงที่แอค
เนี่ย ที่ใส่นี่แบบ
สวยจริง ใช้ทำอะไรนะ อ๋อ
ใช่ใช่